ตรงนี้ที่ทิ้งขยะโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทิ้งขยะทิ้งเสื้อผ้าที่เขาไม่ใช้แล้วค่ะ ตู้สีเหลืองๆนี้นะคะ นี่เราก็เดินออกมาเล่นอยู่ข้างนอก ตรงนี้ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ เย็นสบายค่ะ แดดก็ดีดีนะคะวันนี้ วันนี้แดดดีมากๆค่ะ นี่เราเดินออกมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้หลังโรงเรียนนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องไฟฟ้า เป็นหม้อไฟฟ้า หม้อแปลงของโรงเรียนนะคะ นี่ก็บรรยากาศดีมากค่ะ ดูต้นไม้ ลมโชยค่ะ ต้นไม้อันนี้แปลกมากนะคะ มาดูต้นไม้อันนี้แปลกมาก เนี่ย เขามีดอก เขามีดอกแปลกๆค่ะเนี่ย เราก็ไม่เคยเห็นมันจะเรียกว่าดอกหรือจะเรียกว่าใบเราก็ไม่รู้นะเนี่ย ใครรู้บ้างเอ่ยเนี่ย แล้วก็จะมีเม็ดออกมาอย่างนี้ นี่เราก็เดินเล่นค่ะ เดินเล่น เดินเล่นมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะไปที่สนามกีฬาค่ะ สนามกีฬาเราเคยลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสนามฮอกกี้ข้างในนี่ค่ะ ข้างในนี้ วันนี้เราก็มาแค่ตรงนี้นะคะ มาเดินชมวิวตรงนี้นะคะ เดินชมวิวตรงนี้นะคะ วิวบรรยากาศวันนี้สวยมากค่ะ บรรยากาศสวยมากค่ะ อันนี้วันนี้แดดดีมาก แดดจ้ามากค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะย้อนแสงนะคะ เนี่ย บรรยากาศสุดยอดค่ะวันนี้ อันนี้ข้างนอกข้างหน้าเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดค่ะ อันนี้ข้างหน้าเลยนะคะ ตรงนี้เข้าไปในฮอกกี้แล้วก็สนามฟุตบอลค่ะ ตรงนี้เราไม่เข้าไปเพราะเราเคยเข้าไปถ่ายแล้ว เราก็มาแค่ตรงนี้ก็พอ เราก็เดินชมบรรยากาศรอบๆโรงเรียนตรงนี้ และตรงนี้เราเคยเข้าไปดูแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปอีก เราก็มาอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก บรรยากาศเย็นสบาย ท้องฟ้าสวยวันนี้ เพราะอีกหน่อยเราจะไม่ได้เห็นท้องฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ อีกหน่อยเราจะไม่ได้เห็นแล้วนะคะ ท้องฟ้าแบบนี้ อีกหน่อยเราก็จะได้เห็นแต่หิมะตก วันนี้ก็เลยพามาชมท้องฟ้าสวยๆอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้อากาศจะเป็นยังไง พรุ่งนี้อากาศอาจจะมืดครึ้มฝนตกเย็น เราก็ไม่รู้ เนี่ยสวยมากเลยเนี่ย สวยจริงๆเลย ดูต้นไม้เขาสิ ต้นไม้เขาอึมครึมเป็นสถานที่เด็กเล่นตรงนี้ เห็นไหม เฮ้ย ตกใจรถ สวยมากค่ะ สวยมากรถเก็บขยะนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรถขยะมา